It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ซี สอง นะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับหน้าเกม caishen wins หรืออาแปะนะคะ ก็คือรอบนี้เรามาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเอาเรื่องหรือปังปุริเยหรือเปล่านะคะ เหมือนรอบก่อนๆไหม ก็สำหรับใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคเหมือนในกลุ่มนี้นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ เราปักลิงก์ไว้ให้แล้ว ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ รอบนี้ก็ทุน หนึ่งพันหกร้อย เลย ก็ขอปั่นไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอเริ่มซื้อที่ bet สิบก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าซื้อ bet สูง มีสิทธิ์ที่จะตกหลุมดำทุกคน เราก็เลยขอสตาร์ทที่ bet สิบก่อนเลย โอเค ถือว่ายังไหวอยู่นะ ไปค่ะ bet สิบก่อนเลยทุกคน รอบนี้ สิบหก สิบหก นะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ แต่จะเอา สิบหก สิบหก อุ้ย ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ โอเค มา ข้างบนต่อเลย โอเค สิบหก สิบหก นะทุกคน จะไปอีกนะ แต่ว่าไม่เอาแล้ว โอเคมา จะรอดหรือเปล่าทุกคน bet สิบเราแล้วก็ สิบหก สิบหก นะ เออ โอ้โห นิ่งมากนะ เอาจริงๆ เออ แห้วแล้วนะ ก็ยังแห้ว โอ้ย มาสองร้อย จ้ะ รางวัลก้อนโตนะคะ สองร้อย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย มาดูทุกคนว่ารอบนี้เราจะซื้อไปกี่รอบนะคะ คือถ้ามันปังๆแล้วก็แบบเฮงๆแบบคอมโบจริงๆอ่ะ เราจะซื้อแค่รอบเดียวหรือไม่ก็สองรอบ แต่ถ้าเกิดว่าแบบโอ้โหแบบมันไม่รอดจริงๆก็ซื้อแค่ประมาณถึงสองถึงสามอ่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อเยอะนะ เอาจริงเออ คือถ้าบางทีถ้าได้กำไรแล้วอ่ะ ก็ควรหยุด อุ้ยสวยอยู่นะตัววาย มีอะไรเชื่อมไหม เสียดายไม่มีอะไรเชื่อมเลยจ้ะ รางวัลเมกานะคะ สามร้อยแปดสิบสี่ เออทุกคน มันรู้สึกว่ายังรู้สึกว่ายังกักไว้อยู่อ่ะ ไม่ได้จ่ายแบบคอมโบเลยนะ เออ คือถ้าเกิดว่าเราซื้อไปสักรอบสองรอบเนาะ แล้วก็เราดูเชิง ถ้าเกิดว่า อ่า อะไรเขาเรียก มันรู้สึกแบบจ่ายมาน้อย หรือว่าตึงๆอ่ะ เออ เราควรหยุดเลยนะ ก็มาดูนะคะ คือรอบวันนี้ก็คือเราลงแต่อาแปะกับมาจองอ่ะ เออ สลับกันไปมานะคะ กับช่องและช่องหลักกับช่องรองนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับช่องสองช่องเราเลย โอเค เงินรางวัลรวมนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ทุกคน ก็ไม่ได้เชิงว่าได้เยอะเลยนะ อืม ก็ได้มาห้าร้อยอ่ะ เอาไงดี เบ็ดยี่สิบเลยไหม ขอนะ ขอนะทุกคน เออ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหน่วงๆอ่ะ รอบนี้ขอเท่าไหร่ดีอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะตกหลุมดำหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเราซื้อไปแล้วมันจ่ายมาน้อย อืม เอาละ ไหนๆก็มาแล้วก็ขอให้สุดแล้วกันเนาะ ถ้าได้จริงๆขอสักสิบหก สิบสี่ สิบหก สิบหก เออ ประมาณนั้นเลย เราไม่ไปสิบแปดนะ ไม่กล้าทุกคน กลัวหลุมดำ ไปจ้ะ โอเค โอ้ย ก็ใครที่อยากให้ทำเกมไหนค่ายไหนหรือว่าหมุนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะ หรือคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มแลกเทคนิคกลุ่มแบบพูดคุยเหมือนในกลุ่มที่เราลงไว้ทุกคนก็เม้นแรกใต้คลิปเหมือนกันเลยนะคะ ปักปักหมุดไว้ให้แล้วทุกคน อืม โอเคมาดูนะคะว่าเบสยี่สิบเราจะรอดหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารอบนี้ได้หรือไม่ได้แล้วก็ขอซื้อเป็นแค่สองรอบแล้วกันเนาะ อืม เพราะยังไงก็คือมันไม่ได้ขาดทุนอยู่แล้ว สองรอบแล้วกันเนาะ โอเคมาห้าร้อยสิบสอง ได้อยู่มา รางวัลเมกรางวัลก็ก้อนโตหรือเปล่า โอเค ขอซื้อสักสองรอบแล้วกัน ซื้อเยอะไม่ได้ทุกคน กลัวขาดทุนหรือไม่ก็ตกหลุมดำแน่ถ้าไปรอบที่สาม คือแห้วอ่ะทุกคน เราก็ขอเป็นแค่สองรอบแล้วกัน เบ็ดยี่สิบอ่ะทุกคนดูยังไม่จ่ายมาเลยนะ เออ โอ้โห อีดอกนิ่งมาก เอ้ย ช็อตนี้ก็ไปหนึ่งพันแปดสิบแปดจ้ะ แล้วก็ combo อยู่โอเคมา อือเหมือนมันยังกักไว้อยู่อ่ะ เหมือนมัน combo ได้แค่แค่นั้นอ่ะ เออ โอ้โห นี่คือถ้าแปะมาก็คือปิดฉากได้สวยเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่มาจ้ะ เออ มาหน่อยก็ได้นะ คือแบบปิดฉากได้สวย หรือไม่ก็ combo หนักๆเลยก็ได้ อันนี้ไม่รู้ขอเพื่ออะไรเหมือนกัน โอเค ทุกคนรางวัลรวมนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรจากรอบที่แล้วเลยนะ เมื่อกี้ได้พันหนึ่ง อันนี้ได้สองพันก็พอได้ก็พอแล้วแหละเนาะ เออ เอาเป็นว่าได้มาสามพันเนาะทุกคน สามพันสี่สิบ อุ้ยฟรี อย่าบอกว่าเข้านะ คือเข้ามาเบ็ดยี่สิบเลยนะ เออ ถ้าเข้าเราจะไม่หมุนเลยทุกคน ถ้าไม่เข้าก็โอเคจบเลยจ้ะ เข้าหรือเปล่า โอ้โห อีดอกนึกว่าจะเข้าก็ไม่เป็นไรทุกคนขอเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เออ ก็ไม่ได้ขาดทุนแล้วก็กำไรสักนิดสักหน่อย ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ